ให้คิดท่องใส่ใจว่าเราต้องเจอเราต้องเจอ
เหมือนหนูขอยกตัวอย่างหรือว่าเหมือนน้องฮักแพง อันนี้หนูเห็นน้องตลอดมีความในใจของหนูนะคะ คือเห็นน้องเห็นตั้งแต่น้องเป็นคนที่อดทนดี คืออยากให้ทุกคนดูตัวอย่างก็คือน้อง เพราะว่ามันสิมีสองหนึ่งมันว่าที่ว่าน้องคักๆนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังว่าดิ
แม่น
เพื่อยังพ่อพ่อใจมันเกิดมาคือชีวิตมันไม่มีเคยอะไรให้สังคมเลยมันเกิดมาเพื่อจะมา สร้างลบ
บางคนก็คิดว่าเป็น FC หนูเนี่ยบ่แม่นเด้อค่ะ
ไม่ถ้า FC เขาไม่ทำแบบนั้นแน่นอนเนาะลูกมันบอก
ก็สิมาเหมารวมเป็นศิลปินเด้อบัด
ไม่ได้ดีแล้วพูดดีแล้วลูกพูดเพราะว่าบางคนถ้าเขาเป็น FC หนูเขาไม่ทำอย่างนั้น ถ้า FC หนูจริงเขาไม่ทำ
เขาก็สิว่าย่องทางหนึงละเป็นด่าอีกทางหนึงละสิมาด่าหนูบ่ได้เด้
นี่ไม่ใช่อันนั้นคือไม่ใช่อีหละไม่ทำแบบนี้เอาตรงคือย่องอีหละไปได้หากแพงยังเสีย
แม่น FC ฮักแพงก็มาด่าหนูแล้วบัดนี้
นั่นเห็นบ่นั่นแหละอันนี้คือคุณไม่ถูกแล้วจะเป็นบ่ลูกทำแบบนั้นคือไม่ใช่ FC อีหละ นั่นแหละมันมีช่องที่มัน
ค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าอยู่ซื่ออยู่หน้าซื่อน่ะน้องสิเป็นจังไดแต่พอได้มาสัมภาษณ์น้องอีหลีแล้ว น้องเป็นกันเองและน้องน่ารักมากแล้วก็พี่ๆทุกคนกะ บ่คือในสื่อไหมคะ
ครับ
ต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วก็ต่างฮักทุกคนค่ะ
ฉะนั้นคือนั่นแหละให้ทุกคน ตั้งใจอดทนเอาลูกแล้วก็บ่ต้องไปโต้ตอบมากไม่เหมือนพ่อบอกกันบ่อดทนแล้ววันเวลา มันจะเป็นตัว นำพาสิ่งที่ดีๆมาเอง
สวัสดีครับ สวัสดี แฟนๆครับ FC ทุกท่านนะครับ แฟนหมอลำ นะฮะ FC น้องอิง FC น้องฮักแพงนะครับ ก็ คือจางที่ เบิ่งคลิปข้างต้นไปนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ นะครับ ก็มีการ เว้าจาพบปะกันเนาะนะครับ ไม่ใช่การประชุมหรอกนะครับ เป็นการเติมกำลังใจ นะครับ ให้กับวงหนึ่งแล้วก็วงสองนะครับ แล้วก็ เป็นบทความที่ <coughs> บอสโจนะครับ ได้เว้าเกี่ยวกับโซเชียลนะครับ โซเชียล ให้สำหรับ วงสองนะครับ บ่ว่าจะเป็น แดนเซอร์บ่ว่าจะเป็นศิลปิน นะครับ ซึ่งศิลปินก็เป็นแดนเซอร์นำก็มีนะครับ คือร้องเล่นเต้นรำนะครับร้องเล่นเต้นรำรำรำลำนะครับ เพราะว่า มันปฏิเสธบ่ได้นะครับ สาวน้อยเนี่ย ผมสิบอกภาพรวมเลยเนาะสาวน้อยก็คือทั้งวงหนึ่งวงสองนะครับ เป็นหมอลำที่อยู่ในโซเชียล บอกได้เลยว่าอีหยังสิเปิ่งมาก่อนหมู่เลยนะครับ ฉะนั้นคือความไว แรงกระแทก บ่ว่าสิเป็นแรงดีหรือแรงบ่ดี พลังลบหรือพลังบวกนะครับ มันสิเจอก่อนหมู่นะครับ เฮ็ดหยังปุ๊ดลงไปเนี่ยนะครับ แม่นแท้ศิลปินเนี่ยนะครับ แฮ่งคนติดตามหลาย แฮ่งดัง แฮ่งให้คน คนแฮ่งให้ความสนใจหลายเนี่ยนะครับ เฮ็ดหยังปุ๊บกระดิกปุ๊บเนี่ย มันย่อมเป็นที่น่าสนใจนะครับ น่าจับตานะ บอสโจแล้วก็เขาเอิ้นว่ากำชับเนาะนะครับ เว้าตลอดนะครับ กับเว้าเล่นกันนำก็ต่างเว้ากัน แล้วก็มีการเติมกำลังใจนะครับ คนละ 100 บาทนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องลำแพนนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นคลิปกันนะครับ ในสาวน้อยนะครับ ในช่องทางสาวน้อยนะครับ ทีมออฟฟิเชียลนะครับ แล้วก็หลายช่องเพิ่นได้ถ่ายลงนะครับ <coughs> คือเติมกำลังใจนะครับ ก่อนหน้านี้ก็พี่อ๊อฟนะครับ พี่อ๊อฟสุรพลพระเอกวงหนึ่งนะครับ เติมกำลังใจนะครับ กับพ่อโจนะ ให้กับสำหรับวงหนึ่งไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของวงสองนะครับ หลังจากเว้าจากันนะครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็เว้านะครับว่า ก็ตามที่เห็นนะครับ แต่ผมสิเว้าในแบบ ในลักษณะที่แบบว่าเฮาผู้ฟังเนาะนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ น้องฮักแพงเนี่ยนะครับ ถืกกระแสดราม่าว่า คือมันโยงกันไปว่า น้องฮักแพงเนี่ย ต้องการอยากจะแก่งแย่งชิงดีพุ้นแหล้วนะครับ กับน้องอุ๋งอิ๋ง ใช้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นโล่ ใช้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นทางเชื่อม ว่าทำทีว่าเป็น FC ทำทีว่าเป็น FC แล้วก็มีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล เพื่อที่จะให้เจ้าของเด่นโด่งดังกว่าน้องอุ๋งอิ๋ง นี่คือกระแสที่โดนปลุกปั่นจากคนที่ไม่ใช่ FC จากคนที่บ่หวังดี คนที่ไม่หวังดี ฟังผมดีๆ นะครับ สิมีสองฝั่ง คนที่ไม่หวังดีต่อน้องฮักแพง และคนที่ไม่หวังดีต่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หนึ่งเลย คนที่ไม่หวังดีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ พี่น้องลองพิจารณาดีๆ บ่หวังดีต่อน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ทำอะไรน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้นะครับ เพราะว่า FC อีหล่าหลายแล้ว FC เนี่ยเพิ่นฮักนะครับ เพิ่นปกป้องเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เห็นอันไหนบ่ดีปุ๊บ เพิ่นพยายามกัน ฉะนั้น ม่วนนี้จะทำตัวเป็นไส้ศึก เอาง่ายๆ ถ้าคือทหารนะเขาเอิ้นไส้ศึกเลยครับ นะครับ มันไม่แปลกนะครับ เอ้า ในเมื่อโจมตีอีหล่าทางตรงบ่ได้ โจมตีทางอ้อมเลยครับ นะฮะ เป็นไส้ศึกไหม ทำทีเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง เฮ้ย กูเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะ ไปว่าให้น้องฮักแพงมานี่นะครับ กลายเป็น FC ที่เขาสนับสนุนน้องฮักแพงนะครับ เพิ่นก็มาว่า โอ้ย FC อุ๋งอิ๋งแบบนี้เหรอ ใช่เหรอ FC กลายเป็น FC ชนกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ระวังยากที่สุด และมันมีจริงๆ มันมีจริงๆครับนะครับ เพราะช่วงแรกๆ พี่น้องเห็นบ่ ผู้ที่ทำท่าว่าเป็น FC แล้วมาแสวงหาประโยชน์นะครับ ผู้ที่ทำท่าเป็น FC ก็ที่คิดบ่ดีเนี่ยก็เริ่มหายไป แม่นบ่ครับ แม่นบ่ ก็จะเริ่มหายไปบ้างนะครับ ด้วยอิหยังก็ซ่างอะ ด้วยวันเวลาคือบอสโจลาวว่านะครับ มาที่นี่ อันนี้คือ FC ที่บ่มักน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ก็ทำเป็นใสซื่อนะครับ ทำเป็น FC ปลอมๆนะครับ ปลอมเป็น FC แล้วไปหาว่าให้คนอื่นนะครับ บัดนี้บ่แม่นว่าให้แต่น้องฮักแพงเด้นะครับ ศิลปินที่อื่นก็โดน คือบ่มักน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ แต่ว่าไปหาเรื่องมาให้อีหล่าแหม อีหล่าอยู่ซื่อๆแหม จั่งซี้แหม น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ซื่อๆ จั่งซี้แหม แล้วบัดนี้ FC ที่ไม่ชอบน้องฮักแพงบัดนี้ FC ที่บ่ชอบน้องฮักแพงบัดนี้นะครับ คือกันเป๊ะนะครับ ทำทีเป็น FC น้องฮักแพงแล้วมาด่าน้องอุ๋งอิ๋ง เนี่ย เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน กลายเป็น อ้าว ศิลปินบัดนี้ ยังโชคดีบัดนี้ครับ น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องฮักแพงนี่ อันนี้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นำนะครับ ศิลปินผู้ใดท่านเจอนะครับ มันมีสิทธิ์ที่ต้องเจอหมด เพราะว่ามันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ บางคนบ่เห็นหน้านะครับ และตอนนี้มันก็ยังว่าให้น้องฮักแพงอยู่ หาทัวร์ให้น้องอุ๋งอิ๋ง ทั้งที่น้องอุ๋งอิ๋งไม่รู้เรื่องเนี่ยนะครับ ยังดีที่บอสโจนะครับ ลาวได้เบิ่งอยู่ตลอดนะครับ ลาวบ่เว้าออกสื่อ แต่ว่าลาวเบิ่งครับ ลาวฮู้นะครับ เพราะว่าลูกๆทั้งสองเนี่ยนะครับ น้องฮักแพง น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ ปรึกษาตลอด เพราะว่าลาวกำชับไว้ตลอด ถ้ามีเรื่องอะไรไม่ดี บ่สบายใจกลุ้มใจหยัง ต้องบอกพ่อโจ ยิ่งเฉพาะเรื่องโซเชียลนะครับ มันเป็นดาบสองคม บางคนเขาบ่หวังดีนะครับ บัดที่นี่ น้องอุ๋งอิ๋งก็จนได้เว้านะครับ ก็ขอยกตัวอย่างมา แต่กี้น้องฮักแพงเนาะนะครับ เพิ่นก็ถูกใส่ร้ายมาตลอดนะครับ ถูกใส่ร้ายถูกอะไรต่างๆตลอดว่าน้องฮักแพงเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะมากมาย แต่มามื้อนี้ครับ มันก็เป็นตาชื่นใจเนาะนะครับ เพราะทุกคนก็แล่นตามหาความฝันนะครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็หวังกินเหื่อกินแฮงแม่นบ่ครับ ถ้า ใครหรือถ้าคุณมีลูกมีหลาน แล่นตามหาความฝัน ต้องมาถืกอวตารว่านะครับ ต้องมาถืกจักผู้ใดบ่ฮู้มาด่ามาว่าจั่งซี้ ความรู้สึกเป็นจั่งใด แม่นบ่นะครับ เอาใจเขาใส่ใจโตนะครับ มีแต่พลังบวกใส่กันนะครับ บัดมาพ้อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้มาสัมผัสกับน้องฮักแพงนะครับ ได้สัมผัสด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่คำพูดของคนที่เขาไม่ชอบ และมาทำให้ มายุแยงตะแคงรั่วนะครับ น้องฮักแพงกลับเป็นคนที่ตรงข้ามกับคนที่ไม่ดีอะนะครับ มาว่าให้นะครับ เป็นคนมีอัธยาศัยดี มนุษยสัมพันธ์ดี เป็นคนดีน่ารักนะครับ ก็เห็นเพิ่นเล่นอยู่นำกันตลอดนะครับ แต่เห็นปุ๊บก็เล่นนำกันตลอดเด้นะครับ อยู่นี่ อยู่อาณาจักร อยู่โดมนี่เพิ่นซ้อม เพิ่นเห็นมันก็เล่นนำกัน ทักทายกันตลอดนะครับ นี่แหละพี่น้องครับ ดีที่ว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะนะครับ ฉลาด คิดวิเคราะห์แยกแยะว่าอันใดคือข้อเท็จจริง อันใดคือการยุยงปลุกปั่นนะครับ อันนี้ชมเชยอันนั้นสำหรับ FC นะครับ เนาะ โอเค พี่น้องครับ ก็นี่แหละเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เทิงน้องฮักแพงน้องอุ๋งอิ๋งแหละครับ แล้วก็ศิลปินทุกๆคนนะครับ ที่บ่ได้เอ่ยถึงนะครับ ที่อยู่บนโลกโซเชียล และมันก็จะต้องเจอ ยิ่งดังยิ่งเจอนะครับ ยิ่งโตขึ้นยิ่งเจอนะครับ ถ้าไม่ดังไม่เจอนะครับ อยู่เป็น อยู่ให้ได้นะครับ ฟังคำผู้พาสร้างนะครับ ฟังคำบอสโจนะครับ เชื่อเลยนะครับ รอดนะครับ และก็รุ่งนะครับ ยกเว้นจะทนไม่ไหวนะครับ หรือไม่เชื่อฟังนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ามักคลิปนี้ เดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆ มาบอกกันอีกเทื่อครับพี่น้องครับ ฝากงานไว้นำ 19 20 ทักไปได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ วันเปิดฤดูกาลนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดีครับ